สวัสดีครับวันนี้วันที่ยี่สิบสองนะครับเมษายนนะครับคุณนิตยาเรือนตุ่นนะครับตรวจ เอ ที เคนะครับ
โอ้ไม่ต้องเอาไป เขานะ
จุ่มแล้วนะครับนี่ครับตรวจ เอ ที เค นะครับ บีบครับ ก็ใส่ทางจมูกนะครับ ซ้ายขวานะครับหมุนอย่างละห้ารอบนะฮะ ทำตามคุณหมอแนะนำนะครับตรวจ เอ ที เค นะครับโควิด Omicron ติดง่ายนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสองนะครับ
ต้องเอาไปคือเขากันเนี่ย
นี่ครับเป็น เอ ที เค นะ เพื่อความสบายใจของคนในในบ้านนะครับและที่ทำงานนะฮะ นี่เราก็จะ นี่ครับ จะหยดแล้วนะครับ ลุ้นตรงนี้แหละครับยิ่งกว่าลุ้นหวยนะครับ สามหยดนะฮะ หนึ่งสองสาม ครับไม่เกินสิบห้านาทีนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ หนึ่งขีดนะฮะ ดูสิฮะวิ่งมาปุ๊ดปุ๊ดเลยนะครับ ลองดูนะครับ จะขึ้นกี่ขีดนะฮะ นี่ครับ เอ ที เค นะครับ ตรวจวัดจาก โพรงจมูกนะครับทำตามวิธีทุกขั้นตอนนะครับ นี่ครับเพื่อความสบายใจของทุกคนนะครับ ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับช่วยกันตรวจหมดเลยนะครับ นี่ของคุณกตัญญูนะครับ ของคุณนิตยานะครับคุณนิตยาเรือนตุลครับปรากฏว่าขึ้น
น้องเรียนตรงนี้เหรอ
หนึ่งขีดนะครับ โอ้โหคุณนิตยาเรือนตุลนะครับหนึ่งขีดนะครับแสดงความยินดีกับคุณนิตยาด้วยนะครับพรุ่งนี้ก็ไปทำงานได้นะครับหลังจากนะครับหยุดสงกรานต์มาหลายวันดีใจไหมครับ ดีใจไหมครับ
ดีใจ
ดีใจมากนะครับอยากจะบอกอะไรกับญาติพี่น้องทุกคนไหมครับ
อืม
ขอให้อะไรครับปีใหม่นี้ครับ
ขอให้ดูแลสุขภาพดูแลตัวเองให้ดีนะคะอย่าให้เป็นโควิดค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ครับวันนี้วันที่ยี่สิบสองนะครับเมษายนนะครับพรุ่งนี้ไปเริ่มทำงานแล้วนะครับ สวัสดีครับสวัสดีไหมครับสวัสดีครับ